สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาแพ็คของนะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่ต้องมีคลิปแพ็คของเนาะ เพราะว่าเป็นของที่ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ ส่งมาให้ช่องเมียช่างนะคะ ส่งมาให้ช่างทองซ่อมนะคะ เมียช่างก็เลยขอมาอธิบายแล้วกันเนาะว่าการที่เราจะส่งล้อมาให้เมียช่างเนาะ ขอความกรุณาให้แพ็คเหมือนที่เมียช่างกำลังแพ็คให้ดูอยู่นี่เลยนะคะ แพ็คเหมือนที่ช่างทองแพ็คนะ save ตรงแกนนะคะ แล้วก็สายไฟนะ เนี่ยค่ะ ใครจะ save ได้ดีกว่านี้ก็ยิ่งดีเลยนะคะเนาะ แต่ให้ save ตรงแกนมาเยอะๆนะคะ เพราะว่าระยะทางอะค่ะ กว่าจะมาถึงเมียช่างนะ มันจะทำให้กล่องเนี่ยค่ะ กระแทก พอกระแทกกระแทกกระแทกเรื่อยๆ ตัวแกนนะคะ มันจะมาทะลุเลยนะคะ มันจะทะลุทะลุออกมานอกกล่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ การกระแทกสำคัญมาก ตรงขอบล้อยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตรงแกนนะ แล้วก็ตรงสายไฟนะ สายไฟเมียช่างอยากให้หุ้มดีๆ เพราะว่าตัวล้ออะค่ะ จะทับสายไฟเนาะ จะทับสายตัวเองนะคะเนาะ จะกระแทกตัวเอง ยิ่งถ้าของหนักๆนะคะ จำเป็นที่ต้องแพ็คดีๆเลยนะคะเนาะ นี่ก็ช่างทองแพ็คของส่งลูกค้าอยู่นะคะ ก็เลย ถ่ายคลิปนี้เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะเนาะ ให้ได้รับชมเนาะ เพราะว่ามีกรณีที่ส่งมาแล้วกระทะแตกนะคะ แล้วก็แกนคดนะคะ ก็เลยขออนุญาตที่ต้องมีคลิปนี้นะคะเนาะ ก็แพ็คตามที่ช่างทองทำเลยนะคะ หรือใครจะแพ็คได้ดีกว่านี้นะคะ save ได้เยอะๆกว่านี้ก็ยิ่งดีเลยนะคะเนาะ เพื่อเราจะได้ save ของของเรานะคะ เพราะว่าพอมาถึงเมียช่างแล้วอ่ะ มันจะทำงานยากเลยค่ะ เพราะว่าถ้ากระทะแตกเราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการซ่อมนะคะ ไม่ว่าใกล้ว่าไกลนะคะ ต้องแพ็คแล้วก็ต้อง save มาดีๆนะคะเนาะ เพราะว่าในกรณีก่อนหน้านี้นี่แค่ระยองนะคะ แล้วก็มาหาเมียช่างอยู่สมุทรปราการก็ไม่ไกลกันเลยนะคะ เพราะว่าไกลกว่านี้ก็มีมาแล้วนะคะ ลำปางก็มีค่ะ เชียงใหม่ ลำปาง นครศรีธรรมราชนะคะ สงขลา มาหมดแล้วค่ะ ไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะ เมียช่างก็เลยช่วงนี้จะมีคลิปแพ็คของคลิป เอ่อ แนะนำนะคะว่าเราต้องแพ็คยังไงนะคะ แล้วก็มีให้ดูด้วยนะคะว่าแกนมันทะลุยังไงเนาะ เดี๋ยวเมียช่างจะแปะคลิปไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับของที่มานะ เป็นของที่มาจาก เอฟ ซี จริงๆเลยนะคะ ซึ่งมีความเสียหายนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเนาะ ก็ขอความกรุณาให้แพ็คมาดีๆนะคะ ไม่ใช่แค่ล้อจักรยานนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะที่ เอฟ ซี ติดต่อเมียช่างทางไลน์เนาะ เราคุยกันทางไลน์แล้วจะส่งของมาไม่ว่าชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ขอความกรุณาให้แพ็คนะคะ ซึ่งการแพ็คกันกระแทกเนี่ยแพ็คได้นะคะ ทุกบริษัทไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการที่เราจะ save ของของเรานะ นะคะเนาะ เพราะว่าเขาให้เราแพ็คเองอยู่แล้วค่ะ เราก็ ไม่ได้ใช้เปลืองอะไรมากมายค่ะ เราก็ใช้ตาม
พี่เอาอีกไหม
กล่องนะคะ ตามของของเรานะคะ เนาะ ซึ่งเมียช่างเซฟก็ไม่มี พนักงาน ที่แบบว่ามามาพูดอะไรนะคะ หรือว่ามาว่าอะไรเรานะ บางท่านอาจจะกลัวแบบดูกลัวเขาว่าเนาะ ถ้าเราเซฟเยอะๆ เราก็เซฟเท่าที่งานเราจะไม่เสียหายนะคะ ไม่ได้ ส่วนเรื่องกล่องนะคะ เมียช่างก็นี่ก็ใช้กล่องเดิมนะคะ ส่งให้ลูกค้านะ ลูกค้าส่งกล่องนี้มาก็เพื่อ save ค่าใช้จ่ายเนาะ เพราะมันก็จะมีค่ากล่องเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้ากล่องเรายังอยู่ในสภาพที่ไม่บุบนะคะ ไม่ฉีกขาดเยอะนะคะ เราก็สามารถใช้กล่องเดิมได้ เดี๋ยวจะมี เอฟ ซี ถามว่า อ้าว แพ็คดี เซฟดี ทำไมใช้กล่องเดิม กล่องเดิมใช้ได้นะคะ เนาะ เนี่ยบริษัทที่เมียช่างกำลัง ส่งอยู่เนี่ยค่ะ คือให้ใส่กล่องเดิมได้นะคะ กล่องเราสามารถเอามาเองได้ ถ้าอยู่ในสภาพที่ ไม่บุบนะคะ อยู่ในสภาพที่ยังเป็นกล่องอยู่นะคะ ก็สามารถใช้กล่องเดิมได้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าการส่งของมาให้เมียช่าง ค่าส่งต้องเป็น เอฟ ซี จ่ายนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเซฟให้ลูกค้านะคะ แต่หลังๆเนี่ยรู้สึกว่ากล่องอาจจะ ผิดรูปนะคะ เมียช่างก็เลยขอความขออนุญาตทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ทำตามเนาะ ซึ่งสามารถเซฟได้ดีกว่านี้อีกนะคะ เนาะถ้าท่านใดที่เซฟก็คือเซฟเท่าที่ท่านจะเซฟได้นะคะ
ขอเชิญหมายเลขเล หนึ่งสี่
เน้นที่แกนที่สายไฟนะคะสำคัญมาก
ที่ช่องบริการ สี่ค่ะ
นะ
ขอแนะนำบริการแบบไร้สัมผัส
นี่ค่ะก็ให้ได้
สามารถชำระ
หมุนให้
ประมาณนี้หรือดีกว่านี้ได้จะยิ่งดีนะคะเนาะ
เงินผ่านตู้คิวอาร์ Payment ได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
ก็เสร็จแล้วค่ะ
ไว้ข้างล่าง
ก็ถ้าใครชมคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะเพราะว่าจะได้แชร์ไปให้ท่านอื่นๆได้รับชมนะคะเนาะ
กวาดเนี่ย ไว้ข้างล่าง แล้วก็หมุนให้ดู หมุนข้างล่างให้มัน
ซึ่งก็ขอขอขอโทษด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้จะไม่ได้ซ่อมอะไร แต่ก็เอามาให้ เอฟ ซี ท่านที่สนใจจะส่งงานมาได้รับชมเนาะ สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนนะคะ